ตำนานเรื่องเล่าไทย ผีกระสือ นักล่ายามรัตติกาล กระสือ เป็นผีที่สิงสู่อยู่ในคนเพศหญิง โดยมากมักจะพบกระสือที่สิงร่างของยายแก่ อุปนิสัยอันโดดเด่นของกระสือก็คือการชอบรับประทานของสดของคาว และเที่ยวออกหากินในเวลากลางคืน โดยเวลาออกหากินจะออกไปแต่หัวกับตับไตไส้พุง ส่วนร่างกายจะทิ้งไว้ที่บ้าน บุคคลอื่นๆมักจะเห็นเป็นดวงไฟดวงโตที่มีแสงสีเขียวเรืองวามวาม เวลาที่กระสือออกหากินเสมอ หากหญิงคนไหนเพิ่งคลอดลูกใหม่ ผีกระสือจะมาหากลิ่นคาวสดของเลือด และเข้าสิงร่างเพื่อกินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูก รวมถึงทำร้ายเด็กทารกคนนั้น ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงเอาหนามพุทราสะไว้ใต้ถุนเรือน ตรงบริเวณที่มีร่องมีรูเพื่อป้องกันกระสือ และเชื่อกันว่า กระสือจะกลัวหนามเกี่ยวไส้ของตนขาดจนไม่กล้าเข้ามา อาหารสุดโปรดของกระสืออีกชนิดหนึ่งก็คือของโสโครก เช่นอุจจาระ หากกระสือรับประทานเข้าไปแล้ว ก็จะเข้าไปเช็ดปากตามผ้าที่ชาวบ้านตากทิ้งค่ำคืนไว้ ทำให้ผ้านั้นปรากฏเป็นรอยเปื้อนเป็นดวงดวง หากใครได้เอาผ้านั้นไปต้ม กระสือก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนปากเป็นอย่างมาก จนต้องมาขอร้องไม่ให้ต้มอีกต่อไป กระสือ เป็นผีที่ตายยาก ก่อนตายจะต้องคายน้ำลายของตนถ่ายเข้าปากลูกหลานคนใดคนหนึ่งไว้ก่อน เพื่อจะได้เป็นกระสือสืบทายาทตัวต่อไป เมื่อตนจะตายจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสอีกต่อไป ในการปราบกระสือนั้นเป็นการยากมากที่จะไล่ผีที่มาสิงออกจากร่างเหยื่อได้ ว่ากันว่า วิญญาณผีกระสือจะยังรากลึกลงในใจของคนคนนั้น ดังนั้นหากต้องการปราบกระสือก็จำเป็นจะต้องฆ่าคนคนนั้นให้ตายไปพร้อมๆกับวิญญาณด้วย ในประเทศมาเลเซียก็มีผีฮันตูปินังการัน ซึ่งมีเรื่องเล่าที่มีลักษณะคล้ายกับกระสือของไทย โดยเรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีครอบครัวหนึ่ง ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก พอตกกลางคืน ผู้เป็นพ่อมีธุระที่จะต้องออกไปข้างนอกบ้าน ผู้เป็นแม่จึงปิดประตูอยู่ในห้อง จากนั้นจึงหยิบเอาขวดน้ำมันมนต์มาทารอบคอ สักพัก หัวกับตัวของนางก็แยกออกจากกันโดยมีตับไตไส้พุงห้อยตามติดออกมาด้วย เมื่อหัวและไส้ของนางเคลื่อนที่ไปไหน ก็จะปรากฏเป็นดวงไฟสีเหลืองที่บริเวณนั้น นอกจากนี้ยังมีเสียงดังประดุจลมพัดตลอดเวลาที่นางลอยออกไปเพื่อขับไล่สัตว์น้อยใหญ่ที่หวังจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวงไส้ของนาง เมื่อผู้เป็นลูกแอบเห็น จึงได้ลองเอาน้ำมันมนต์ของแม่มาทาดูบ้าง ในขณะที่หัวกำลังจะแยกออกจากร่าง เด็กน้อยก็เกิดความกลัวขึ้นมา และร้องไห้โวยวายออกมาอย่างเสียงดัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย หัวของฉันกำลังจะหลุดออกจากตัวแล้ว เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงของเด็กน้อยก็พากันหวาดกลัว แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนกระทั่งเมื่อหัวของผู้เป็นแม่ลอยกลับเข้ามาสู่ร่างเดิม เสียงร้องโวยวายก็สงบเงียบลง และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวนั้นก็ย้ายหนีออกไป และไม่มีใครมีโอกาสได้พบเห็นพวกเขาอีกเลย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าของชาวญี่ปุ่นที่เกี่ยวข้องกับปีศาจที่สามารถถอดหัวหากินในเวลากลางคืนได้ ปีศาจตัวนี้อาศัยอยู่ในแถบภูเขาบริเวณมณฑลไค จนวันหนึ่งมีซามูไรผู้กล้า ผู้ที่ปัจจุบันผันตัวเองไปบวชเป็นพระและธุดงค์ผ่านมา เมื่อหัวหน้าปีศาจในร่างมนุษย์ทราบเข้า ก็ได้นิมนต์พระรูปนั้นไปพักที่บ้านของตน พอตกกลางคืน พระได้ตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อหวังจะไปดื่มน้ำโดยไม่ให้เจ้าของบ้านรู้ตัว เพราะกลัวจะเป็นการรบกวน แต่ในขณะที่เดินผ่านไปยังห้องนอนของเหล่าปีศาจ กลับพบว่าทั้งหมดเป็นร่างที่ไม่มีหัว เมื่อพระเดินตามออกไปดูนอกบ้าน ก็พบเป็นหัวปีศาจ 3-4 หัวล่องลอยไปมา และใช้ลิ้นตวัดกินมดกินปลวกตามพื้นดิน อีกทั้งยังได้ยินแผนการที่พวกปีศาจจะกินตนในเวลาก่อนรุ่งเช้าอีกด้วย เมื่อพระได้ยินดังนั้น จึงลากเอาร่างไร้หัวของปีศาจเหล่านั้นไปแอบซ่อนไว้ เมื่อปีศาจกลับมาแล้วไม่พบร่างของตนก็รู้สึกตกใจและโกรธจัด ทั้งหมดได้ช่วยกันรุมทำร้ายพระ แต่ไม่อาจจะต้านทานความเก่งกาจของพระ ผู้ที่เคยชำนาญซามูไรมาก่อนได้ จนในที่สุดก็ตายลงในเวลาเช้า อย่างไรก็ตาม มีหัวของหัวหน้าปีศาจได้กัดติดมากับจีวรของพระ และไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถถอดออกได้ ต่อมามีโจรผู้หนึ่งได้ขอซื้อหัวปีศาจนี้จากพระ โดยโจรหวังจะใช้หัวปีศาจนี้หลอกเอาเงินจากผู้คนที่ผ่านไปมา เมื่อเวลาผ่านไป ก็กลัวว่าปีศาจจะมาทวงคืน จึงได้ทำสุสานเพื่อฝังหัวปีศาจเอาไว้ และเชื่อกันว่าสุสานแห่งนี้ยังคงมีปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ และเหล่านี้คือ ตำนานเรื่องเล่าไทย ผีกระสือนักล่ายามรัตติกาล โปรดติดตาม ตำนานเรื่องเล่าไทย ในตอนต่อไปเร็วๆนี้ด้วยความขอบคุณจากทีมงานครับ